แล้วการศึกษาก็จบป .6 สูงไหมครับป .6 เคยทำงานสูงสุดสอยมะพร้าวแข่งกับลิง ตอนนั้นไปตกงานที่ประจวบคีรีขันธ์คิดดูดิท่านคิดดูโอ้โหปกติแล้วลิงสอยมะพร้าวแต่เราตกงานเราหางานอาชีพอะไรได้เขาสอยมะพร้าวสอยแข่งกับลิง ไอ้ไม้เศร้าอ่ะภาษาใต้เขาไม่เรียกรู้เรียกอะไรก็สอยบางทีเขาโอ้โหทั้งมอดทั้งอะไรร่วงใส่ตาผมก็ต้องทนเอาตะวันก็ตอกสอกตาย ท่านคิดดูดิ เพื่อได้เงินลูกละบาท วันทำเต็มที่สูงสุดได้50 บาท กลางคืนไปนอนที่ไหนครับบ้านล้าง บ้านล้างน่ากลัวผีไหมครับ โอ้โหคิดดูครับมันมืดแล้วก็ยุงก็เยอะต้องไปอยู่เพราะมันไม่มีที่อยู่แล้วต้องเอาเทียนมาจุดเอาแล้วไปซื้อยากันยุงขดห่างดินกินหญ้าหาฟ้ากินยุง ขวดละตอนนั้นขวดละบาท ท่านคิดดูดิทรมานขนาดไหนนะครับแล้วก็ ทำงานต่ำสุดไปขุดส้วมขุดไปหลุมไปหลุมแต่ดินก็ไม่ได้แข็งที่จังหวัดแพร่เนี่ยทำมาทุกอย่างมันไม่รวยนะครับ แต่ที่หลักคือทำไร่ข้าวโพดเป็นชาวเขาอยู่จังหวัดน่านวันนี้มีชาวเขาไหมครับ โยโย่โมเตกึง <laughs> ดีว่าสาวชาวเขานะครับทักทายว่าสบายดีไหมชาวมงนะครับ ตัวเองเนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูประวัติพอดีเลย นี่เกิดมา นี่แหละผมเกลียดความจนทำให้อดอยากทำให้ผมไม่ได้รองเท้าใหม่ๆขี่จักรยานที่เขาขี่เราก็ไม่ได้พ่อแม่ มีลูก14 คน มีใครเยอะกว่านี้นี่ครับนี่เห็นไหมครับเห็นบ้านผมไหม ลำบากไหม มุงหญ้าแฝก เวลาฝนตกหน้านี้ฝนตกมารั่ว เนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันไปขอกู้เงินล้านเขาปล่อยบ้านละล้านผมก็ไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านกำนันบอกว่ารอให้มีปัญญาสร้างสังกะสีมาให้แม่มึงค่อยมากู้ เนี่ยครับมีแต่คนดูถูกผมเกลียดมีคนดูถูกหยับๆไปทางไหนคนดูถูกเขาไปจนทำให้ผมไม่ได้อะไรที่เขาได้กันนี่แหละผมก็เลยด่าแม่แม่ด่าทุกวันแม่ทำไมไม่ลอยไม่ลอยกับเขามั่งแม่น้ำตาไหล แล้วแม่ไม่รู้ไม่เข้าใจเราแต่เราด่าแม่อย่างเดียวแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วลูกมากมันถึงยากจน <laughs> นี่นะชีวิตชาวเขาลำบากไหมครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าท่านทำงานสบาย กรีดยางก็ลำบากแล้วนะเป็นชาวเขานี่ลำบากอีกกลับบ้านนี่ทุ่มสองทุ่มเนาะแล้วก็เวลาหักข้าวโพดนี่มันจะเจอใส่แมลงป่องมันจะไปอยู่ตามเหลือข้าวโพดแล้วก็แมลงหวี่ยุงมันจะตอมหน้าแล้วเสื้อผ้าเราจะเหม็นอับอ่ะ เหม็นอับแล้วมันชื้นแล้วฝนตกชื้นนี่ลำบากแต่ขึ้นเวลาบ้านผมมันเป็นเขาไง ปีนขึ้นไปหักหักหักไปบางทีเวลาฝนตกลื่นก็ถลายมาต่อเตอตำหมดเลยขานี่ เนี่ยจะว่าได้ทำอย่างนั้นมา20 ปี ไม่มีอาชีพที่จะให้ทำเพราะเราไม่มีความรู้เราอยากเป็นหมอเป็นครูเป็นตำรวจเหมือนเพื่อนๆเป็นเราก็ไม่เป็นเพราะเราไม่ได้เรียนสูงๆนี่ครับตอนนั้นเจ็บใจทำไมแม่ไม่รวยแม่ไม่รวยนี่แหละทำให้ผมเกลียดความจนเข้าไส้ แต่นั่นคือความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับ นี่แต่ก่อนขี้เหร่นะอายุ18ตอนนั้นตกงานอยู่หมอซิดรู้จักหมอซิดไหมครับ นี่ตอนนี้อายุ42ใครหล่อกว่ากัน นี่เพราะฉะนั้นปรบมือให้สมุนไพรจินเยี่ยมเหิงครับนี่ยงเหิงสุดยอดทำให้ชะลอความแก่นะครับแล้วทำให้แก้โรคซากจาง รู้จักไหมโรคซากจาง นี่ เนี่ยไปหางานทำลำบากเราไม่มีความรู้ไปหางานทำที่กรุงเทพเนี่ยโอ้ยตกงานเดือนกว่าแล้วเงินก็ไม่มี แล้วทำไงครับไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่มีอาศัยมาม่าเนี่ยห่อนึงมาแบ่งครึ่งหนึ่งผสมกับข้าวกินเนี่ย ถ้าเราไม่สู้เราก็ไม่มีนะต้องสู้ถ้าผมกลับไปบ้านก็ทำไรก็เหมือนเดิมผมอยากมีชีวิตดีๆเขาบอกว่าทำงานกรุงเทพมาทำงานของผมก็มาแต่เพื่อนโดนหลอกไปจับปลาไปหาปลาเขาใส่รถตู้ส่งไปเลยไปนู่นไปภาคใต้นั่นแหละแต่ไม่รู้จังหวัดไหน แต่ผมรอดมาก่อนผมเห็นไม้เท้าไม่ดีผมกระโดดลงรถตู้ตอนนั้นน่ะผมสลาดมาละ <laughs> ผมเห็นท่าไม่ดีอุ้ยมันไปไหนมันไม่บอกว่าไปหางานทำไปหาปลาอะไรอย่างนี้ผมว่าเอาละว่าเราก็หลอกแน่เลยกระโดดลงตู้แต่เพื่อนไป แต่ทุกวันนี้เพื่อนก็ไม่เจอข่าวกันอีกเลยนะครับ ได้ทำงานดีใจมากเลยเดือนกว่าตกงานเดือนได้ทำงานเด็กปั๊มน้ำมันสุดยอดเลย นี่ตอนนั้นพูดไทยไม่ซ่าอย่างนี้นะ ตอนนั้นพูดไม่ซ่าถามอะไรนะแขพี่ตอนสมัย10 ปีที่แล้วเขาจะแถมน้ำแข็งด้วย เคยท่านเคยไปเติมน้ำมันไหมครับเติมเพื่อเขาจะถามน้ำแข็งไหมพี่เอาน้ำได้ถังไหมอันนั้นแข็งไหมอันนั้นแข็งไหมเขาว่าเขาก็ไม่ฟังคนไทยก็ไม่เข้าใจเขาว่าอันนั้นแข็งมึงไงหาทะลึ่งก็หาว่าด่าเราอีกแล้วบอกอันนั้นแข็งมันจะแถมน้ำแข็งให้นี่นะครับเติมได้เดือนกว่าน้ำมันนะดีจะเช้าเย็นเช้าเย็นขาที่ลากไป โอ้โหน้ำไม่ต้องอาบไม่ได้อาบหรอกมันเพลียมันเหนื่อยนอนขาหลับไปเลยไม่ห้องนี่อย่างเหม็นใช้ชีวิตอย่างเงี้ย นะครับทำได้เดือนกว่าโดนไล่ออกจากงานเพราะไปเติมน้ำมันไหนเขาผิด เห็นไหม ท่านว่าลำบากไหม เขาเติมน้ำมันดีเซลรถสองแถวปกติก็ใส่ดีเซลแล้วก็เสียบใส่เต็มที่เลยเต็มถังเลยก็ใส่ดีเซลมันมาจอดถังเราพอดีก็เสียบใส่ทีนี้เติมแล้วบอกไอ้ห่ามึงทำไมไม่ดูรถกูเตน้ำมันเดซิงอะไรเงี้ยมันก็มึงต้องไปล้างจากการเรียกผู้จัดการมาผู้จัดการด่าผมมึงทำไมโง่ด่าสารพัดโดคำหยาบอ่ะโอ้แรงรุนแรงมากผมก็น้ำตาไหลตังก็ไม่มีแล้วผมได้ตกงานอีกผมโง่เพราะว่าผมไม่มีเงินเนี่ยแหละแล้วผมออกไปผมจะไปยังไงนี่ก็ด่าไปคราวนี้ก็ผู้จัดการว่าถ้าล้างเครื่องมึงไม่คุ้มหรอกเงินเดือนมึงไม่เหลือหรอกนี่ไอ้คนเล่นก็ลูกค้าก็ด่าสารพัด สรุปวันนั้นก็ได้หอบเสื้อผ้ากลับบ้าน นะครับแต่เพื่อนบอกมึงก็หางานใหม่สิกูไม่รู้จะไปหางานไหนเพื่อนก็ด่ามึงทำไมซื่อบื้ออ่ะมึงไม่ถามเขาเลยลีเพื่อนก็สาวเขาเหมือนกัน ก็ได้ตกงานอีกรอบหนึ่งก็เขากินไปก่อยเพื่อนไปยามนี่อยู่กับเพื่อนยามจนสุดท้ายได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟนี่เห็นไหมครับ เด็กเสิร์ฟเราข้าวต้มเนี่ยก็ไปก็เก่ง ภาษาไทยพูดไม่แข็งแรงแล้วภาษาแขกจะแข็งแรงไหมท่านว่าโอ้โห แล้วก็สั่งอาหารโอ้โหเราไม่เคยได้ยินต้มยำกุ้ง ขนงหมูกรอบเราไม่เคยได้ยินอาหารนี้เราไม่เคยได้ยินเราเคยได้ยินแต่บ้านเรากินข้าวเหนียวกับจิ้มกับน้ำปูน้ำปูก็เหมือนกะปิภาคใต้ ได้ยินแต่ซุปหน่อไม้อยู่บ้านเราภาคเหนือ ได้ยินอย่างนี้อาหารอย่างนี้ไม่เคยคุ้นแล้วก็จดไปทีนี้เอาไปให้กุ๊กกุ๊กก็ทำออกมา ลูกค้าบอกกูไม่ได้สั่งมาไปคืนเลยนี่ แล้วกุ๊กก็เอางั้นไม่เป็นไรมึงก็แดกไปเลยแล้วก็จะหักเงินเดือนมึง สุดท้ายเราไม่เหลืออีกตายสุดท้ายมาไม่เหลือกลับบ้านไปทำอะไรเขาพูดเป็นซาวเขาเหมือนเดิมนี่ครับจนมีอยู่วันหนึ่งได้มีอาจารย์คนหนึ่งมาแนะนำเมื่อท่านนี่ไงครับนี่ก่อนครูไปเจองานเป็นครูผมเจอกันครูไปเจอธุรกิจตัวหนึ่งสุดยอดมากเลยนี่ก่อนต้องไปทำ นะถ้าทำแล้วหูครูไปดูแล้วแผนการตลาดง่ายนี่ก่อนใช้ปุ๋ยแล้วก็กินยาแค่นั้นเองอย่างนี้แนะนำดีบอกต่อแนะนำดีต่อรับรองงานนี้ลุงแน่นอนแต่ผมก็ไม่เชื่อยิ่งไปบอกว่าวันละพันผมก็ไม่เชื่อจะบ้าแล้วทำอะไรก็พูดวันละ80 บาทเหนื่อยจะตายเนี่ยวันละพันสูงสุด 15,000 มันบ้าหรือเปล่าแรกค้านไม่เถียงอยู่ในใจไงครูก็ไปก็ไปก็ไปสภาพนั่นแหละตอนนั้นผมยังผมกระเพรากระเซิงกระเซิง รองเท้าแตะเกงยีนขาดขาดมาที่สำนักงานใหญ่มากับเขาคืนนั้นเลยหัวหน้าพามา อีมาที่หัวหน้าการแนะนำ upline คือคุณติ๊กตอนนั้นยังไม่รู้จักคุณติ๊กเป็นใครเขาว่าเนี่ยนี่ก่อนจะพามาสมัครงานด้วยจะพามาดูด้วยเขาก็มองตั้งแต่หัวมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกแล้วหัวหน้าคุณติ๊กก็บอกพี่ในประเทศไทยหานักธุรกิจไม่ได้แล้วเหรอประมาณนี้โอ้โหถ้าเราคิดว่าดูถูกมีคนมองไหม มีคนดูถูกเรายิ่งโมโหเลยขอดูนะขอดูนะทาแผลกันนะทำแล้วจะทำไปเลยขอดูนึกในใจแต่ไม่พูดนึกในใจแล้วก็มองปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่เนี่ยผมเป็นคนที่ไม่แพ้คนเป็นคนที่ท้าทายนี่เขาให้ทำอะไรผมสู้เพราะแม่บอกว่าถ้าไม่มีเงินให้ขออย่าไปขโมยแม่สอนนาดีมากนะครับ นี่ แต่แรกสภาพอย่างนี้ก่อนที่เป็นสาวเขาเนี่ยนี่ เนี่ยครับ รอรถนานนะโอ้ยกว่ารถจะมา3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกว่าจะขึ้นรถ แต่แรกผมก็เข้าใจมาดูแผนการตลาดผมชอบที่ว่าไม่ต้องต่ออายุไม่ต้องรักษายอด และหาคนแค่2 คนเอาไว้อย่างนี้2 คนนี่เมื่อไหร่ก็ได้กี่ปีก็ได้ไม่จำกัดอายุพูดไทยสมัยได้หมดโอ้โหผมชอบตรงนี้โอ้โหถูกเราเลยแล้วบอกถ้าหา2 คนมาได้แล้วไปตายแล้วกูไปเลยเขาว่าอย่างนี้ <laughs> แล้วผมมาฟังแผนนะพอข้างหน้าเขาก็โยงผมก็หมั่นไส้ขวดละ2,900ยิ่งเหลือค่าเท่าไหร่2,900โอ้โหโมโหผมนั่งข้างหน้าเลยนะเขาว่าโยงผมก็โฮโยงโฮ ตอนนั้นจะพูดโยเฮ้ยไม่ทราบหมั่นไส้มันมาแพงแต่นี้ไม่ชอบแผนก็ได้โอ้โหทำไมแผนมันง่ายอย่างนี้เป็นโกซื้อยา2ใหญ่1เล็กใช่ไหม ถ้าเป็นปุ๋ยก็45กระสอบหรือปุ๋ย40หรือยาคนเล็กก็เป็นโกโกคือได้เงินได้ทองเขาว่าโกอย่างเงี้ยแล้วเป็นโก มีผลงานต่อเราซ้ายโกขวาโกได้เท่าไหร่ครับ เนี่ยชอบแผนนะแต่ไปจังหวัดไหนสร้างมันซ้าย2โกขวา2โกได้ โกขวา3โกได้ เนี่ยมันง่ายอย่างเงี้ยซ้าย10ขวา10ได้ ซ้าย15ขวา15ได้ ขอให้มันโกแต่จังหวัดไหนสร้างมัน แล้วก็ไม่ทำก็สร้างมันอย่างเงี้ยเราก็ว่าอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้โอ้โหเราเข้าใจตื่นเต้นมากเลยอุ้ยทีนี้ชอบแผนแล้วทีนี้ซ้าย600ขวาแล้วได้ขึ้นตำแหน่งอีกโอ้โหได้ขึ้นตำแหน่งอีกเหรอโอ้มันมากนอนไม่หลับเวลากลับบ้านมา ทีนี้เอาสนใจมากเลยแต่ท่องก่อนโยงเฮก่อนโยเฮโยเฮโยเฮไปถึงนู่นไปถึงจังหวัดน่านนะคิดดู10 กว่าชั่วโมงนั่งรถน่ะ ท่องอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเขาบอกพิธีกรว่าถ้าท่องผิดนี่เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจบางคนยุ่งเยอะอย่างงี้ไอ้ว่าตำอะไรมาโยงเฮงเนี่ยจะอ่านไม่ออกไม่รู้เพราะมันเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราเป็นภาษาจีนแล้วก็ต้องท่องไงเพราะตอนนั้นยิ่งด็อกเตอร์ท่านนั้นสมสายหัดซาลีแล้วฮะอู้ชื่อยังยากมากโอ้นั่นในเดือนนึงไปท่องอ่ะคิดดูนี่ความพยายามขนาดไหน ลองคิดดู ท่องอย่างนั้นน่ะแล้วไปถึงบ้านโอ้ตื่นเต้นมากมาเหมือนเขามาทำท่านมาดูแผนแล้วง่ายไหม และที่สาย15ขวา15ท่านสงสัยไหมว่าเงินมาจากไหน แค่3โกโกละ 6,100 3โกบริษัทได้ 18,000 จ่ายเรา1,000 เดียวเห็นไหมสาย15ขวา15บริษัทได้180,000จ่ายเรา 15,000 เขารวยกว่าเราอีก ถ้าเขาไม่ขยายบริษัทก็ไม่จ่ายเห็นไหมทีนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วนะผมก็ไปถึงบ้านผมไปเล่าพี่เล่าน้องเพื่อน10 คนทุกคนบอกว่ายังไงรอให้มึงลอยเข้ามาส่องกูโอ้โห เจ็บใจหมดไปหาพี่ก็ไม่ทำหาน้องก็ไม่ทำวันนี้ก็ได้เหมือนกันนะถ้าไปหาคนไม่ทำสร้างมันอย่าไปสนใจเพราะเขาไม่ได้มาเห็นอย่างนี้นี่ผมก็หุ้ยตายแล้วไปหาใครเขาไม่ได้มาเข้าใจเลยแต่ตอนนั้นกู้มาด้วยนะลง3โกด้วย120ด้วยแล้วก็เอาหัวหน้าไปประกันเพราะหัวหน้าเป็นครูถ้าผมเขาไม่ให้แน่นอนนี่ได้ยามา6 ขวดแม่ว่ายาอะไรขวดอะไร2มันก็แม่ขอชิมยาเอาไปแตะมังไปเดี๋ยวยาไปขายมันแพงนี่เราอยากกินยังไม่ได้กินนะพูดถึงยงเหิงดียังไม่อย่างนี้น้ำลายเราไหลอึกอยากจะซิมก็ยังไม่ได้ซิมเลยสมัยนี้มีซิมเห็นไหมสมัยผมไม่ได้ซิม ทีนี้ก็แนะนำก็ไม่มีใครเอาสักคน เนื่องในต้องไปหาหลวงพ่ออย่างเดียวหลวงพ่อที่วัด นี่หลวงพ่อไปเตือนหลวงพ่อเป็นเบาหวานความดันเป็นสารพัดโรคอ่ะพอผมไปถามยาขวดเท่าไหร่2,900กูไม่เป็นสักโรค โอ้โหก็น้อยเอาแล้วว่าหลวงพ่ออยู่3 วันท่านคิดว่าผมมีความพยายามไหนพ่อหลวงพ่อมีเงินเก็บผมว่าอย่างนี้ทีนี้หลวงพ่อตื้อไปตื้อมาหลวงพ่อกินสามดีหลวงพ่อวัดอื่นก็จะมาสั่งอีกไม่ต้องกลัวผมจะลองรอยาหลวงพ่อเนี่ยถ้ายาดีหลวงพ่อที่สงเนี่ยจะไปกระจายผมจะได้ขยายผมคุยหลวงพ่อสุดท้ายใจพ่อใจอ่อนปิดให้1 ขวดใหญ่ ซื้อนะ2,900ไม่ลดเลยนะบริษัทบอกไม่ให้ลดเพราะไม่เป็นสมาชิก เพราะหลวงพ่อไม่เขาบอกว่าถ้าเป็นสมาชิก450ต้องเป็นชุดใช่ไหมเป็นโกใช่ไหมหลวงพ่อไม่เอาเป็นโกเราก็ขาย2,900ไงเพราะเขาบอกมางั้นเราก็ซื้อไง ก็ไปถึงบ้านดีใจใหญ่เลยทีนี้หลวงพ่อก็สามได้ 2-3 วันทีนี้โทรต่อเราก็ไม่มีโทรศัพท์เราก็ไม่มีไงผมเข้าใหม่โทรศัพท์ก็มีรถก็ไม่มีอาศัยใจสู้เอา นั่งรถสองเดือนนั่งรถมีโทรศัพท์ไม่มีหรอที่ไหนมีตู้ไปหยอดเหรียญเอาบางทีหยอดเหรียญแก๊กหมดแล้วเดี๋ยวบาทแก๊กหมดแล้วบางทีไม่ทันอะไรเลยเนี่ยถ้าวันนั้นว่าผมท้อแท้ก็ไม่มีวันนี้ หลวงพ่ออยู่ได้3 วันฉันดีปรากฏว่าหลวงพ่อมึนหัวเป็นอะไรไม่รู้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตอบคำถามไม่ได้ตายแล้วหลวงพ่อจะเป็นตายด้วยเนี่ยตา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 ยแล้วไอ้มคทายกก็บอกมึงเอายามาให้หลวงพ่อกินตอนนี้หลวงพ่อเข้าวัดแล้วไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมึงไปหาเลยโอ้โหตอนนั้นผมจะเป็นลมตายแล้วยาไม่ดีแน่เลย ทีนี้หมอก็มาตรวจสอบกินยาอะไรหมอก็ด่า ทีนี้หลวงพ่อก็กลับมาผมก็ไปตื้อหลวงพ่อใหม่ยาเนี่ยมันกระทุ้งโรคมั้งหลวงพ่อกินไหมกินไหมหลวงพ่อก็ยอมกินอีกตอนแรกหลวงพ่อไม่ยอมนะเพราะฉะนั้นยานี่ยาไปให้คนกินแล้วบอกด้วยนะเป็นโรคอะไรมันจะกระทุ้งออกมานี่หลวงพ่อมันหลายโรคไงก็กินไปดีเรื่อยๆผมก็พยายามช่วยให้กำลังใจหลวงพ่อปรากฏว่าอาทิตย์กว่าสารต่อดีขึ้นดีขึ้นโอ้โหที่นี่เดินก็ได้แข็งแรงที่นี่วัดอื่นก็มาเห็นก็มาซื้อกันคนละขวด2 ขวด3โกที่ผมลงได้หมดเลยที่ลงวัดหมดเลยไหม ผมก็ท่องอย่างเดียวถ้ายาดีขอให้ได้ขายยาดีขอให้ได้ขายที่วัดได้ก่อน ผมสู้ไงถ้าวันนั้นไม่สู้ถ้าไม่ไปโรงพยาบาลโอ้โหผมไม่ได้ขายแน่นอน แต่ที่นี่ไม่ให้ขายนะเขาให้ลงกูแล้วเอาไว้หมุนนะครับเนี่ยแล้วค่ำไหนนอนนั่งค่ำไหนนั่งหาลูกค้าอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับทำงานผมทำงานอย่างนี้ต่อเนื่องบ้านไหนไม่ทำข้ามไปบ้านไหนไม่ทำหิ้วยาขึ้นบ้านลงบ้านนี้จริงๆไม่ถูกนะครับเขาไม่ขายยาของเราขายเครือข่ายขายระบบ นะครับ ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่อง นี่นั่งรถตุ๊กตุ๊กนั่งรถสองแถวนั่งมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ขนาดสำเร็จแล้วยังนั่งตุ๊กตุ๊กเลย เพราะฉะนั้นเราไม่มีข้อแม้ทั้งนั้นนะครับความสำเร็จมันต้องมีอุปสรรคก่อนถ้าเรามองท้อแท้เห็นอุปสรรคเราไม่ข้ามเราก็เจอปัญหาเนี่ยสู้ต่อบางทีกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองผมยังไปหาลูกค้าเลยลูกค้านอนแล้วไปก๊อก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 เคาะลูกค้ามา ถ้าบ้านไหนไม่ปิดโกผมก็นอนเฝ้าโกบ้านนั้น นะการทำงานเห็นไหม บ้านนี้ไม่ทำข้ามไปบ้านนี้ไม่ทำข้ามไปคิดอย่างในใจขี้มาเป็นขี้หมาก็แล้วกัน ขี้หมาเหม็นไหมทำมาเหม็นไหม มาดมเหม็นก็ไม่เขาไม่ทำก็คิดว่าเป็นขี้หมาข้ามไปหาบ้านอื่นอย่างเงี้ยแต่เราไปว่าเขาไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาต่อยเรา นี่เห็นไหมปุ๋ยเราดีไหมนี่ปุ๋ยแล้วก็นายกผมก็ไปแนะนำหมดโซเซก็ไปคุยหมดเลยขอให้เป็นคนอ่ะเขาบอกคนคุยได้หมดเลย อย่าไปกลัวมัน ถ้ากลัวให้กลัวหนี้สินกลัวธกสหนี้สหกรณ์หนี้นั่นน่ากลัวหนี้อ้อนมันตามมา นี่ไม่ต้องกลัวนะครับไปคุยเลยเขาก็ลงกันเนี่ยจนทำอย่างนี้คำไหนนอนนั่งก็ไหนเหมือนนกเขาไม่หลงอ่อนเลยอันนี้สู้เอาสุดยอดเลยบ้านไหนมีรถก็ไปเกาะเขาบ้านไหนมีโทรศัพท์ยืมดารามาโทรของเห็นไหมสลาดไหมรายได้ก็ไม่มีนะเขากดดูรายได้ของนี่ก็นำมามีรายได้ไหมกดดูรายได้ถ้าเรากดของเราไม่มีรายได้สักบาทเขาจะทำกับเราไหม แต่ผมสลับผมกดรายได้ของหัวหน้าดูโอ้พี่มันได้อย่างนี้อย่างนี้แต่เป็นชื่อของหน้าเขาไม่รู้หรอกคนใหม่มันไม่รู้เรื่องโอ้โหมันก็เพิ่งได้อย่างนี้ใช่ไหมใช่เลยพี่โอ้โหตอนนั้นทำไปกดของผมบาทเดียวก็ไม่เข้าเขาบางคนไม่ทำสักคนเนี่ยสลัดไหม กดรายได้หัวหน้าให้ดูก่อนโอ้โหปรากฏว่าเขาทำมา3โก7โกโอ้โหมันมากตอนนั้นไม่ได้พูด15โกนะผมกล้าพูดเพราะมันเงินเยอะแต่ตอนนี้ให้ลงไปเลย15โกไม่เสียเนี่ยจนใช้เวลา4 เดือนขึ้นตำแหน่ง manager ครับเห็นไหม นี่หัวหน้าที่เป็นผมปรบมือให้ผู้แนะนำครับคนจาสุรศักดิ์และพลสกลวานาวิสิทธิ์เนี่ยผู้ที่เปิดโอกาส เหมือนวันนี้ที่ท่านคนที่เปิดโอกาสปรบมือให้ผู้ด้วยโอกาสท่านผู้แนะนำท่าน ถ้าไม่มีผู้แนะนำจะไม่มีวันนี้นี่กอมาเมฆนี่ ครับ นี่แล้วก็สำเร็จภาคอีสานนั้นถามว่าจังหวัดนั้นไม่ได้สักคงทุกคนหลอกล่อให้มึงรวยเขามาซ่องกูเห็นไหมทุกคนมีแต่ เยาะเย้ยเราแม้แต่จะออกจากบ้านไป กลางร่มฝนก็ตกโอ้นักธุรกิจใหญ่ออกมาอีกแล้วเด้อเขาจะแซวเราอย่างนี้ โอ้เดี๋ยวก็ได้รถเก๋งมาเด้อเนี่ยเขาจะแซวเราอุ้ยยิ่งไม่ทำมันยังไม่เยาะเย้ยเลยอุ้ยในใจอีห่าเอ้ยไม่ทำเสียบปากหมาอีกแต่ด่าในใจนั้นเราไม่ได้พูดนะนี่ แล้วก็สู้เราต้องบอกว่าต้องทำสำเร็จถ้าไม่สำเร็จจะไม่กลับบ้านผมต้องตามขนาดนี้ผมมีแรงบันดาลใจผมเกลียดความจนผมต้องสร้างบ้านให้แม่ได้นี่คือแรงบันดาลใจที่ผมเข้ามาตรงนี้ นะในที่สุดผมก็ขึ้นอีกทำอีกทีมงานภาคอีสานนั้นมีความสำเร็จเนี่ยและที่สำคัญใครก็ทำได้หมดเลยคนเฒ่าคนแก่ทำได้เนี่ยลุงสวัสดิ์เก็บขยะขายก็ยังขึ้นตำแหน่ง manager เลยนี่ขี่รถสวนไปสวนมาและแกก็เข้าหัวงูชอบกาวสาวนักเทคนิคมาขี่เห็นไหมให้หาเงินเก็บเงินไม่เก็บ เนี่ยก็เป็นคนโบราณขึ้นไปเสด็จละนี่ก็เป็นแม่ค้า ตลาดโอ้โหในคิดดูดิทุกวันนี้โอ้โหหน้าตาเต่งตึงเลย เนี่ยแล้วก็คนที่ให้กระแรงบันดาลใจคุณติ๊กบอกว่าถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องก๊อปปี้นี่แล้วเธอต้องก๊อปปี้คนที่สำเร็จใช่ไหมครับ ถ้าวันนั้นไปถามพี่ถามน้องถามคนข้างบ้านโอ้รอขายก๋วยเตี๋ยวก่อนมาทำงานกูก่อนมันก็ไม่สำเร็จเพราะนั้นอย่าไปถามคนที่ล้มเหลวเราก็จะล้มเหลว วันนี้ถ้าเราอยากรวยเราก็คบคนรวยถ้าอยากจงก็คบคนจงนะอยากสำเร็จก็คบคน ง่ายไหม แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วคนอื่นที่ไม่ทำบริษัทอื่นเราก็ไม่ต้องสนใจว่าเขาไม่ได้มาทำอย่างนี้นะครับ นี่พอรับตบมือแล้วก็ใช้เวลาอีก8 เดือนแล้วก็ขึ้น director แล้วก็สร้างบ้านแล้วถอยแล้วป้ายแดงมาขี่เห็นไหมครับ ขี่รถแล้วขี่ไม่เป็นแล้วไปสีเอาเลยเขาบอกขับเป็นโอ้ สีเอาเราเอาไปบ้านทีนี้ก็สอนมาขับที่เราวนไปวนมาอยู่3 ชั่วโมง เกียร์ไปยังไปแล้วเอาตัดสินใจขับออกมาขับออกไปขับมาปรากฏไฟแดงติดเป็นแถวเลยปรากฏว่าผมรถไปเบรกมือผมก็ไม่เอาลง ตำรวจมาดูจะจับผมตำรวจก็พาไปที่บ้านไปโรงพัก ตำรวจว่าทำไมทำอย่างนี้มาขวางรถการจราจรไหนก็ผมขี่รถไม่เป็นเนี่ยขนาดมีรถใหม่ยังขี่ไม่เป็นเลยตำรวจรู้ไหมผมทำงานอะไรชวนไปชวนมาตำรวจไป3โกเห็นไหม ตายใจไหมตำรวจจะจับเราจะจับตำรวจลงโกนี่มันต้องอย่างนี้เราไม่กลัว นี่แล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาเรียกอาจารย์นิกรเดี๋ยวนี้อาจารย์นิกรแล้วพ่ออาจารย์ทั่วไปที่เป็นครูมีไหมที่นี่มีครูไหม อย่ายกมือเลยไม่ต้องอายครูทั่วไปบอก1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4นี่ครูทั่วไปสอนให้ลูกศิษย์หาจบปริญญาเสียเงินต้องเยอะ 4-5 แสนบางคนถ้าไม่ทันจบมีเมียมีลูกของ หมดเงินต้องเยอะแยะจงมารับกับพระเทพก็รับกับพระสายตกงานเคเละนะจบปริญญาแต่มาเรียนรู้อาจารย์นิกรซ้ายโกขวาโกได้ 1,000 ซ้าย2ขวา2ได้ 2,000 จบมาได้เงินหมื่นเงินแสนลูกศิษย์เยอะแยะเห็นไหมเขาเรียกอาจารย์นิกรไหมปรบมือให้นะครับนี่เขาเรียกอาจารย์ สอนลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้ผู้ไทยสร้างไม่สร้างไม่สร้างมันขอให้กระเป๋าหนักก็พอแล้ว นี่แล้วเขาเนี่ยแล้วก็ไปเที่ยวโอ้โหจะแนะนำปุ๋ยเขาแล้วก็ที่สำคัญสำเร็จแล้วเขามอบกระบี่ให้ด้วยเห็นไหมปกติจอดลอยๆนั่นนะถึงจะได้ก็ซื้อกระบี่นี่เราซื้อกระบี่ไป นี่ไม่ต้องดูตรงไหนดูหัวอย่างเดียว <laughs> เนี่ยถ้าหัวไม่ล้านไม่รู้นานแล้วนะเนี่ยอายุ40กว่าแล้วนะ นี่เสื้อแดงแต่แรกเสื้อแดงเขาผลักเราออกแล้วเราอยากอยู่ทางข้างหน้าเวลางานครบรอบคนจะเยอะมากเลยใช่ตอนนั้นเราใส่เสื้อแดงเราอยากไปอยู่ข้างหน้าอยากเด่นมั้งเขาผลักมึงเสื้อแดงออกไปข้างหลังอย่างนี้ขอดูนะใครจะทำเสื้อทองทำได้พี่ซ้าย 5,900 ขวา 5,900 ทำใช้เวลา4 เดือนขึ้นเสื้อทองเลย โมโหมันดีนะ นี่แล้วก็ได้ท่องเที่ยวทั่วโลกประเทศจีน ถ้าใครไม่เคยขึ้นบินมันจะสั่นมากผมขึ้นเครื่องบินก็แรกผมนอนไม่หลับไปในที่จะได้ขึ้นเครื่องบินประเทศจีนตึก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 ไปรอสนามเครื่องบินเขาบอกให้นัด8 โมงผมไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งผมก็ตกเครื่องบิน นี่เขานอนหลับไปแล้วผมก็นอนข้างบนก็โหหน้าต่างอยู่หน้าต่างเลยนะเขาหลับก็มองตรงนี้เขาหลับผมก็มองมือไปมาโอ้มันเป็นยังไงเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วไปกินข้าวเราไม่เคยกินอาหารแล้วดีๆกุ้งนี่นะครับเวลาเลี้ยงกุ้งตัวเท่าแขน ภาคเหนือมีกุ้งที่ไหนกุ้งตัวห้อยตัวเท่านี้ เห็นไหมอาหารดีๆทั้งนั้นเขาเลี้ยงโอ้โหเราเข้าไปกินเบียร์กินไวน์นี่สารพัดเสื้อผ้าเขาก็ตัดให้หมดเลยไม่ซื้อแม้แต่ชุดเดียวตอนนี้มาทำมันมี27ชุดแล้วเสื้อผ้า เห็นไหมดีไหมครับ นี่ประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมหิมะเห็นไหมบ้านเรามีหิมะที่ไหนไม่เห็นแต่น้ำแข็งใส เนี่ยมีสเปนโปรตุเกสฝรั่งเศสผู้ไทยไม่ทราบไปสเปนฝรั่งเศสเนี่ย แล้วถ้าผู้ไทยทราบไม่ไปเสียซื่อนะ เนี่ยไปด่ากับคนดังเห็นไหมนี่ใครคนดังไม่ใช่ซ้อนนะคนนี้สาวขาวดัง <laughs> นี่แอฟริกานี่ทีมคนใต้ก็ไปเยอะนี่โอ้โหไปกินไวน์กินอะไรไปถ่ายกับคนขาวทั้งนั้นเลยแอฟริกาถ้าไม่ยิ้มไม่เห็นเลยไหม ว่าภาคใต้ละดำนะนี่โอ้โหดำสุดๆเลย โอ้โหกินไวน์โอ้โหเราไม่เคยกินไวน์บ้านเราไม่เห็นไวน์เรากินแต่เหล้าขาวกินเก่ากินเอาหน้าแดงเมาเลยเขาหิ้วปีกขึ้นเลยสาวขาวมาไวน์โอ้โหคิดเลยมันมากเลย นี่เห็นไหมแอฟริกาอัฟฟาไปหมดเลย นี่บ้านเขาสวยจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่สวยมาก และความสำเร็จนะครับนี่ได้ทุกอย่าง ได้บ้านได้รถนี่ได้คอนโด นี่ เพราะฉะนั้น ทำมาง่ายไหมครับ สรุปแล้วคืออยู่ที่หัว ถ้าเราไม่สู้แล้วก็ตาย นะสู้แล้วก็เห็นไหมบางรายจันสู้สู้สู้ไปตายเขายังสู้เลย เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะรวย ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์แต่ทุกวันนี้ถ้าผมเชื่อพี่เชื่อน้องเชื่อพ่อเชื่อแม่ผมก็จะจงไปสาวเขาทุกวันนี้ผมกลับบ้านโอ้โหขี่รถไปโอ้โหขี่รถเก๋งไปแล้วก็เอาเงินสร้างบ้านแม่เขาก็เห็นนี่ผู้ใหญ่ก็บ้านกันนะจะเอาลูกมาฝากนี่หมั่นไส้มันตอนนั้นกู้เงินไม่ลงว่าเสียใจไม่เวลาพูดกับคงทุกครับผม ต้องอย่างนี้เราสะใจสะใจไหมครับ วันนี้ถ้าใครดูถูกเราไม่ต้องสนใจเขาทำนี้เพราะที่นี่เห็นเป็นบ่อเงินบ่อทองผมเห็นเป็นบ่อทองคนอื่นเห็นเป็นบ่อทรายกับบ่อหิน เห็นไหมตอนนี้จะทำอะไรล่ะถ้าเจ็ดโกมีเงินอยู่40,000ไปทำอะไรไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย50 บาทซื้อหมูมาเลี้ยงก็เหม็นขี้หมูคอกหมูก็20,000แล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาขายก็ขาดทุนไปทำสวนยาง40,000พอไหมก็ไม่พอโอ้โหสวนยาง7 ปีก็จะได้กรีดตี 5นะไปกรีดพอดีตี 1นุ่นโอ้โหไก่กรีดได้ไปแปดตากอีกโอ้โหยุ่งยากสารพัดและด้านนี้ก็น้ำท่วมเห็นไหมบางทีข้าวลงข้าวอีสานนี่เห็นภาพชัดเจนไหมครับน้ำท่วมปลูกพืชผักอะไรก็ท่วมหมดเลยได้ลงทุนต่างๆเสียหายขาดทุนแต่เจริญสดจอยแอนคอยฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกฝนจะตกได้เงินทุกวันสะใจไหมครับ นี่แหละอาชีพอื่นหยุดรายได้หยุดหมดเลยแต่อาชีพนี้ยิ่งหยุดผมไปเที่ยวนะล่าสุดไปเที่ยว ซื้อลืมแล้วเซ็ก เซ็กสโกลาวิยาอะไรมันชื่อมันยาวเนี่ยก็เพิ่งมาเมื่อวานเนี่ยโหมันมากเลยไปเที่ยวกับคุณตา โหกินไวกินอะไรสารพัดไปเที่ยวมาประมาณกลับมาเนี่ย10 กว่าแล้วเนี่ยไปเช้าไปถามว่าคุณแป้งพี่มีเงินเท่าไหร่คุณแป้งว่ามีเงิน200,000แล้วเห็นไหมโอ้โหสะใจมากเลยแต่ยังไม่ได้ไปเบิกนะเอาไว้ก่อนเห็นไหม ถ้าอาชีพอื่นมันไม่มีอย่างนี้หยุดรายได้มันหยุดเลยนี่แหละคือจอยแอนคอยสุดยอดไหมครับ อาชีพเครือข่ายคือเราหยุดรายได้มาหยุดเสน่ห์มาหยุดตรงนี้ถ้าเราลำบากตั้งแต่ยังงานอยู่เราลำบากเราทำสารพัดมันเหนื่อยไปตลอดชีวิตแต่นี่เราทำปี2 ปีแล้วมันสุดยอดมันได้สำเร็จแล้วมัน หอมหวานเหมือนกล้วยเลย <laughs> อาชีพอื่นลำบากเพราะฉะนั้นงานนี้ขอให้ท่านตั้งใจทุ่มเทแรงกายผมใช้ชีวิตเป็นเดิมพันแล้วก็ปีแรงบันดาลใจนะครับถ้าเรามีแรงบันดาลใจเราจะทำงานสำเร็จทำงานอย่างต่อเนื่องและไม่ท้อถอยนะครับท่านมีทำเพื่อแม่ทำเพื่อลูกทำเพื่อคนรักแล้วก็อยากได้รถอยากได้บ้านตั้งเป้าหมายไว้เลยอยากขึ้นตำแหน่งตั้งเป้าหมายไว้เลยที่ชัดเจนดีไหมครับ เพราะฉะนั้นผมทำเป็นแบบอย่างให้พี่น้องชาวใต้แล้วเราเกิดเป็นแผ่นดินไทยแล้วมาอยู่ในใต้สายงานจอยคอยด็อกเตอร์สมทรายหัสลีหาผมมือให้หน่อยครับ มีบุญแล้วถึงวันนี้มีบุญแล้วอย่าให้กรรมมาบังกรรมมาบังไปถามพี่ถามน้องที่อยู่บ้านนี่ไม่เขาไม่ได้เห็นนี่เขาว่าอย่าไปทำเลยมาเล่นไฮโลด้วยกันดีกว่า บางคนไปเล่นก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไงเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อแม้แต่พี่น้องเขาไม่เห็นอย่างนี้เราต้องถามคนที่สาม ต้องถามคนที่มีรายได้ดีๆนั่นก๊อปปี้คนที่สำเร็จก๊อปปี้คนที่เขามีรายได้เราก็จะทำอย่างนี้นะง่ายจะตายอยากทำอะไรก็ก๊อปปี้อาชีพนั้นเพราะนั้นท่านมาถูกที่ถูกทางแล้วอยากให้พี่น้องชาวใต้ 2-3 ปีเขาจะรวยหลั่งไหลเข้ามาจอยคอยดีไหมครับ วันนี้เท่าไหร่ยังไม่ทำยังไม่ทำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะดูเขารวยไปทำไมเราต้องรวยให้เขาดูดีไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอกำลังใจพี่น้องชาวใต้ทุกคนขอให้ประสบผลสำเร็จขึ้นประธานทุกท่านครับ และก่อนจากกันขอฝากบทกลบทหนึ่งเขาก็คนเราก็คนย่องย่อหลอเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสนเขาทำได้เราทำได้ใช่อับจนเกิดเป็นคนไม่คิดโทษเดินใจกันครับขอให้ทุกคนโชคดี